พ่อหลอดครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะพอดีพ่อหลอดมาเล่นน้ำเนาะ
เออมาเล่นน้ำ
ค่ะ
เรียกว่าเลี้ยงหลานบอกเลขสุฟังเนาะ
เลย
ค่ะ
งวดใดเนาะเพิ่นบอกกันสามหกห้าเด้อพ่อ
เอองวดตอนก่อนน่ะนะมันออกสามหกห้ามันก็เว้ามันก็เว้ากันเล่นเพราะเขาพุ่นลา
งวดหัน เออพอนางฟังบ่
อืม ผู้ใหญ่ก็ได้ยินไปพาเขาไปเล่นไปปั่นจักรยานเนาะ
ซื้อน้ำบ่ล่ะพ่อ
โอ้ยบ่บ่บ่เป็นผู้มักซื้อ
เมียเขาจะถือคนบ่
อืมเขาบ่เขาบ่
บ่ซื้อคนเลย อืม
โอ้ยเขาก็เว้าไปของเด็กน้อยเนาะ
ครับ
ไปสิไปเสียนี่คือการนี่ก็ได้
อืม
อืมเขาก็เว้าคือกะเก่าเขาล่ะนี่
อันนี้บ่เขาบอกไม่แล้วเนาะพ่อ
เขาวันเว้าไปมื้อก่อนนี่แหม
อืม
ปั่นจักรยานเล่นอยู่นั่นน่ะ สามแยกนั่นน่ะพาเขาไปปั่นสนามเด็กเล่นเขาเอิ้น
อ๋อครับผม
เขาก็เลยคุยกันไป ของกูสามหนึ่งหนึ่งของกูละหนึ่ง หนึ่งสองหาของกู
เออ
ไอ้หนึ่งของกู สามสิบเอ็ดว่าไปสามสิบสองว่าไปเนาะ
อื
ไอ้หนึ่ง
ม
นั่นล่ะมันมีสามคนผลเนาะ
ต่างคนโซเลกัน
เออโสเว้าภาษารถเขาอะไรจี้ไป
เออเออ
บ่ได้บอกมัน
แต่ว่าหุ่นได้ยินข่าวว่าวันนั้นแหละที่ว่าหลานบอกถึงเนาะมันจะได้ยินบ่
เออ นั่นล่ะ
ที่ว่าน้องหยังก่อน
น้องบูมจน
น้องบูมบอกเนาะ
อืม น้องบูมมันนั่น
เออบักบัก
โอ้ย อ่ะนะครับต่อเนาะพ่ออืม
เออ เขาบอก
น้องน้องบูมจนผู้บอก
น้องบูมหลานยายอึ้งเด้อ
น้องบูมาก่อนน้องบูม
ครับผม
น้องบูมน้อยๆน่ะ
อืม
หลานแม่ยายอึ้ง
ครับ
อันนี้เขาขี่จักรยานเล่นอยู่สนามเด็กมองพูดมองตัวเคยไปเบิ่งพุ่นล่ะ
ผู้เก่าเนาะพ่อผู้บอกสามหกหารวะ
อืม เว้า
อืม
ไปกัน มันก็เดาไปของเขาเนาะเด็กน้อยเขาจะไปซื้อจั่งใดเนาะเด็กน้อยบ่นี่แม่เนาะ
เด็กน้อยเนาะ <laughs> ผู้
ก็เว้าไปมาโลงมาเสงเขาเนาะ
อืม
เว้ามันก็แม่นอยู่เดะเด็กน้อย
หาลังเที่ยมันก็แม่น
แม่นว่าสามตัวตรงแล้วมาหันสามตัวตรงตัวโต๊ดพุ่นละ
ทำตัวบักคักพุ่นแล้วถือปาดหมา
มัน มันน้องบูม
เออ
บ่บักนี่ละ
ติ
เขาเที่ยวกันบ่พ่อ
เอ้ยบักน้องหมูมันน่ะลูกหลานยายอื่นเด้บักมันบอกหาก่อน
เออหลานยายเออ หลานยายอึ้ง
หกหาก่อนแต่มันออกตัวเก่าเด้ว่าหันออกตัวเก่าเก่าเก่าเด้
เออ
มันก็บอกอันเก่าอีก
เออ มันเป็นสั่น
<chuckles>
ก็เว้าไปเล็กน้อยเนาะบักกันนั่นกันได้ช่วงนี้เขาไปปั่นจักรยานอยู่สนามเด็กเขาก็เลยเว้ากันไป
อืม เดี๋ยวน้อยสู้กันเนาะ
โอ้มันเลยเสฮาวเขาล่ะมันคือไปโท่มดีแท้ซะเด้เลยบอกอยู่หามันมันหาแม่นมันโท่มมันชื่อ
โอ้ร้านพ่อยังก็
อืม
ฮะ
อันนี้ร้านพ่อหลอนไหมนี่
ร้านพ่อยัง
ร้านป้าหลอน
พ่อหล่อนเนาะ หล่อนหล่อนหล่อน
หาแม่นมันโท่มมาโท่มกันแล้วไป
อืม
จะมาถือโขดโคดเที่ยงกัน
ไม่อีก
ครับผม
เนาะเฮาก็หาแสวงเนาะหาบ่จะ
แม่นครับ
เขาเอิ้นว่านักแสวงบุญ
ลืมเขียนวันที่
แม่นแม่นแม่น
ลืมเขียนวันที่
ของเจ้าอ่ะ
บ่ได้ไป สนใจปานนั้นนี่ว่านักแสวงบุญซื่อหามันโทมมาบ่โทมก็แล้วไป
อืม ครับผม
ไปซั่นตัว
หามันมันคือของหันเนาะเนาะ
อืมหาวันคือคักแท้
เออ
เอ้ย เขาเว้าอยู่นี่เขาบ่ซื้อจักสลึงพุ่นล่ะ
เนาะ จะคือว่าว่าว่าสุฟังเนาะโอ้ยเสียดาย
ยังว่าอั่นบ่สนใจก็ยังเว้าอยู่เว้าให้ยายตุ้ยฟังอยู่เด้อครับพญาลี
บ่ได้สน ย้อนบ่สนใจเนี่ยเนาะก็เลยบ่ได้ปกติพอพอแล้วสิมาบอกสุฟังต่อได้เรียกได้มาเนาะ
บ่สนใจมันเลยออกเออ
<laughs>
พญาหลอดเพิ่นบ่แพงเนาะ
เออ
มันสิแพงให้หยัง
แต่เพิ่นมาเว้างวดว่าหั่นน่ะงวดมันสามตัว
ห่าลางคนสิบ่ค่อยอยากเว้าดอกอำไว้
ไว้ผู้นี้หีเขี้ยว
อืม ว้าย
อยากฟังฟังโลดบ่เสียดาย
เออครับผม
คือมอไปขึ้นต่อว่ามาแต่แม่บ่ได้ว่าติแต่เด้อเพ้อเพ้อ จังหา บ่แล้วสิมาเกี่ยวหยังนำนี่บัดไปจบแล้วรายการเฮาก็ได้นะ
อ่ะโทษจะพอ ห่วย
พอแล้วมันได้ซับนั้น
แต่ชำนั้นเนาะ
เนอะบ่ได้เว้าเรื่องอื่น
เอาบ่แม่นได้เป็นตัวอยู่ดอกแม่นตุ้ยเฮา
ค่ะ
เออก็ได้ติดตัวน้ำพอหลอดดอก
พูดแล้วก็สิไป
ค่ะ
เด้อนะครับ
พูดแล้วถามข้าวทั้งใจ
เพิ่นสิไปเกี่ยวหญ้าพุ่นน่ะเพิ่นไป
บาดาล
มีเวียกมีงานเนาะกล้วยไปหลายตัว
เพิ่นฟ้าว เพิ่นฟ้าวเพิ่นบ่มีเวลาเพิ่นสิไปหาหญ้าให้ควายเพิ่น
อืม
เอาเขาบอกสุฟังเอาถามแม่ตุ้ยต่อเหรอ
เว้าซื่อแม่บ่ได้ถามกันนี่
ค่ะ
เดี๋ยวสิถามแม่ตุ้ยแทนเด้อเพราะผู้อยู่ใกล้กันน่ะ
เว้าซัก
ค่ะ
กับน้องบูมเนาะฮะ แม่ตุ้ยก็ฟังนะเพราะว่าอัน ได้ยินข่าวว่าหลานเพิ่นบอกถึง เอาความเป็นมาเป็นจังไดก่อนที่ว่าเพิ่นบอกหลานเธอบอกถึงน่ะ
หลานบอกถูกติ
ที่สามหกห้าไหม
สามหกห้ากับบักน้องไอดิน
น้องไอดินวะ
บักน้อยๆแม่น
อืมบอก
บอกกัน บอกแม่มันแม่มันถูกอยู่บ่แม่นงวด
ผมยังถือกันวะ อันนี้ที่พ่อหล่อนเว้านี่มันชุดเดียวกันวะ
แม่นหลานเพิ่นมันมีสองคนเดะ
โอ้
บักหนึ่งน้อยๆอยู่
อืม
ไอดินกับบักน้องแคมปัส
น้องบูม ครับ อันนี้เด็กน้อยสามคนคอยขี้ย่านเหรียญเนาะคนว่านอนเนาะ
ค่ะ
เพิ่นว่าเราก็คุยกันโสกันนะครับ
เพิ่นพาหลานเพิ่นไปออกกำลังยามมื้อแลง
อืมเด็กน้อยได้โสกัน
อือเด็กน้อยโสกัน
คนหนึ่งสามหนึ่งหนึ่ง
<chuckles>
คนหนึ่งสองห้าคนหนึ่งสามสอง เอาก็ลองเบิ่งพอหลอดได้มาได้เขาก็วางใช่แล้วเนาะ
ค่ะ
นะครับ เพิ่นว่าให้เฮาฟังเฮาก็เอามาแบ่งปันเนาะ
ค่ะ
หามีโชคคือหลานน้อยเพิ่นบอกก่อน
ค่ะ
ที่ว่าบอกอัน อืม ที่ว่าบอกสามหกห้าเนาะวันนี้เขาบอกสามหนึ่งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งสองห้าแล้วก็ สามสองเด้อนะครับอืม
ค่ะ
พี่น้องผู้ใดมักกระตัดเหรียญในเด้อนะสามตัวเนาะ
ค่ะ
เอาเราไปตัดให้นะครับหลายตัว สมัครหนึ่งสองก็ได้สมัครหนึ่งห้าก็ได้เนาะ
ค่ะ
เออส่วนสามสองก็ ก็ลองเบิ่งเด้อนะครับ
ค่ะ
ประมาณนี้เด้อนะสำหรับในทางของ พอหล่อนเนาะมาบอกสู่ฟัง
ค่ะ
เวลาน้อยโซกันเด่นนะครับ
ค่ะ
ถึงน้อยมันก็โซกันไปแต่ว่าเพิ่นว่ามันก็เคยเขา ก็เพิ่นจะมาให้เนี่ยเห็นว่าเขาเพิ่นก็เว้านั่นเด้
ค่ะ
อืม อืม มีอารมณ์ร่วมมาเด้อ
อ๋อมันเห็นบ่
เห็น
เอาก็ส่องจั่งซี้จ้ะ
เด้อเออเอานะครับ
ว่ามันเห็นบ่บ่เห็นเด้ผู้จับเวลา
โอเคอ่ะเอาลงนะครับ อืม
เพิ่นก็ฟ้าวฟ้าวพ่อใหญ่หล่อนก็ได้
ที่ฟ้าไปใส่เด้อ
ก็ ว่าแต่ได้อันน้อยน้อยหนึ่งก็ลุกย่างปานพ่อใหญ่เมา
ผู้ไปเขาอยู่อะเจ้
เป็นแต่พ่อใหญ่เมา
เออ
ไปไวไว
เอาเฮาก็คือว่าล่ะบางคนเพิ่นก็ติดธุระเพิ่นอยากเว้าหน่อยเฮาก็ได้ส่ำใดก็ได้เอาส่ำนั้นตัวเนาะ
แม่นอยู่ เขาเจ้าก็มีเวียกเนาะเจ้าก็ฟ้าวไป
แม่ตุ้ยบ่ฝันเลยบ่
บ่ค่อยฝันจักเทื่อจักเป็นจั่งใด
อ๋อแต่ว่าเฮ็ดหวยบ่ฝันเลยเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
เนาะมันคือเป็นจั่งซั้น
แล้วก็วัดเจ้าเฮ็ดหวยมานี่บ่ฝันเด้
แม่นอยู่
บ่ค่อยฝันเด้นะ
มันเลยเป็น
เออ
เป็นบ่ฝันนั่น จั่งใดบุ
เออเนาะ
แต่พัดเฮ็ดหวยมาเป็นบ่ฝันแม่นอยู่เดะล่ะสังเกตเบิ่งบ่
เห็นบ่ฝันนี่เด้ก็สังเกตเด้อเออ
มันคือบ่ฝัน
แต่เขาก็ยังได้ตัวหนึงอยู่สองตัวเด้
มันบ่ฝันมันเป็นจั่งใดบุ
อืม
เดี๋ยวเด็กใกล้ๆมื้อสิอันนั้นลองเบิ่ง
ต้องคองให้เด้อนะครับ
แม่น
แต่ตุ้ยแล้วก็คนฝันแม่นอยู่เด้แต่ว่าเราบ่ฝัน
ใกล้ๆมื้อก่อน
อืม
มันเป็นจั่งใดบุ <chuckles> แต่พัดเฮ็ดเลขมันบ่ฝันเนาะ
บ่ฝันให้เนาะ
มันคือเป็นจั่งซั้น
อ่ะก็ลองพิจารณาเด้อพี่น้องนะครับสำหรับความฝันพอหล่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เออเป็นความฝันโอ้ย
เลขหลาน
หลานน้อยเว้ากันโสกันเนาะ
ค่ะ
ที่สนามไปเล่น
ค่ะ
พอหล่อนก็เลยมาบอกสู่ฟังก็เลยมา
ค่ะ
ลงนะครับ อืมเขากับมาแบ่งปันเนาะได้ยินเพิ่นว่าจั่งซั่นงวดก่อนก็โอ้ยก็แตกเซลๆทั้งพุ่นแล้วว่าหลานน้อยบอกสามตัวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
สามหกห้าเขาเจ้าถือกันว่าซั่นอืมทุกแม่เขาเจ้าถือกันว่า
ค่ะ เด็กน้อยบอกมันอยากแม่นอยู่เดะเนาะ
อืม อันนี้มันก็ว่าร้านขี่จักรยานเหรียญโสกันอยู่
ค่ะ
ก็เลยเพิ่นเลยว่ามาเว้าสู่ฟัง อืมเอาก็ลองพิจารณาเอาเด้อพี่น้องมักนำก็จังซื้อเนาะบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะ
ค่ะ
มักก็ผ่านนะแต่ว่าตัวเพิ่นเองนี่ก็บอกมาสันหารเป็นคือม่วนว่าหันสามตัวตรงอีก
ค่ะ
ไอ้สามตัวแตกเด้อวันนี้สำหรับในทางพอหลอน
ค่ะ
เอาให้โชคให้มันนะครับเดี๋ยวโชว์ตัวเลขครั้งหนึงนะไม่ตัวเนาะ
ค่ะ
อ่าโชว์ตัวเป็นตัวเฮาอืมอ่าลงนิดนึงอ่าลงนิดนึงอ่าโอเคนะครับอย่างว่านักก็ได้ก็ได้อย่างไม่จะได้ก็ได้เออเอาก็ตามนั้นเด้อนะครับสำหรับในทางของพอหลอนเด้อนะครับร้านน้อยเหรียญนักกันขี้ยันเหรียญอยู่
ค่ะ
อ่ามองเล็กเด่นนั่นแหละเพิ่นเริ่มมาบอกสู่ฟังว่าเขาเว้าโซกันว่าสามหนึ่งหนึ่งผู้หนึงว่าของกูหนึ่งสองหาผู้หนึงว่าสามสองเนาะ
ค่ะ
สามหนึ่งเป็นสั่นละก็เลยพอหลอนเอามาแบ่งปันมาเลยก็เลยเอามานำเสนอให้เพิ่นก็มีเวลาเว้าเนาะบ่หลาย
ค่ะ
เว้าแล้วก็ย่างหนีนะครับเอิ้นไว้ก็บ่อยู่
ฟ้าวไปเกี่ยวหญ้าให้ควาย
อืมครับเรากินหญ้ากล้วยเนาะนะครับ
ค่ะ
ให้โชคให้หมานเด้อนะครับสำหรับในทางของพอหลอนนะครับอืมเอาของหลานมาแบ่งปันให้โชคให้หมานกัน เอาขอบคุณหลายๆพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อนะไม่ตื่นเนาะ
ค่ะ
ครับให้โชคให้หมานสุขสุขคนโชคให้หมานสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี